อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าณวัดป่านาเยีย ตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเช้านี้ครับ เช้านี้ เช้าแล้วครับเช้าแล้ว โอ้ เยอะ เมือกและแฉะเจาะแจะมากเลยเช้านี้นะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ ขอบพระคุณพี่ทิพย์นะครับสำหรับ เงินมัดจำแคนดวงใหม่นะครับ
โอ้
ขอบพระคุณหลายๆครับ
เป่าด้วยได้ไหมคะ เป่าแคนด้วยได้ไหมคะไม่ร้องแล้วค่ะได้เงินดีขนาดนี้
<laughs> นะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจแล้วก็ขอบคุณแม่หนุ่ยนะครับ ขอบพระคุณพี่ทิพย์มากๆครับสำหรับ มัดจำแคนดวงใหม่นะครับขอบคุณมากๆโอเคพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ณวัดป่านาเยีย วันนี้พ่อกันทางอำเภอ ห้วยทับทัน นะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
มีเมื่อไหร่ทิพย์บ่
บอ
อ๋อพี่ทิพย์พี่ทิพย์โอ้แล้วไปโอ้อ่านผิด
พี่ทิพย์พี่ทิพย์ มาลัยทิพย์จริงๆแหละมาลัยของพี่ทิพย์
<laughs> มาลัยทิพย์จริงๆแหละมาลัยของพี่ทิพย์
ครับ มัดจำแค่นดวงไม้ครับพี่น้อง มัดจำ กุละอีกสองเดือนจังได้ครับ ไม่คือเปิดเพลงใส่กันมา
คือกันคือกันอีกสองเดือนจังไดเทื่อเนาะ
เอียง บอแม่นี่แค้นสร้างไปสองเดือนจังได้
แคนบอกเออหนูเรียนมาลัย
โอเคครับพี่น้องครับ ยังเย็กวันนี้พ่อ คือเดี๋ยวมาสั้น
ดีแล้ว เทวดาไม่เคยลืมน้องเห็นไหมเป็นห่วงน้องตลอดเลย
ลืมใส่ตุ่มหูหวา
เออ
ไอ้เข็มมาแล้วไปรอบใส
ฮะ
มาแล้วไปรอบใสจ้ะ
อำเภอภูทับเบิก
หวยทับท่าน
เออห้วยทับทัน
พูดทับเบิกไปยังพูดทับเบิก นี่กูเอ๋มันสิไปอยู่นี่ มันสิไปยังเขาหัวโกซาน ไปหาพระธรรมซับจัง
บางหันเนี่ยบ่รู้ว่าไปรับแต่ต่อ ต่อเพิ่นถาม อำเภอภูทับเบิกจังหวัด รอไอศรีสะเกษ
เดี๋ยวเดี๋ยวหวยทับท่าน
นะ หวยทับท่านดิ
ครับ
โอ้มันทับคือกันไหม มันทับคือกัน อำเภอห้วย
ทับเบิก หวยทับเบิก
โอเค ห้วยทับห้วยทับเบิก
ควายถ้าเบิกมาอยู่เพชรบูรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวยทับเบิกบ่มีมีแต่พูดทับเบิก
ไงน้ำนอง
เห็นบ่ไปมันเป็นส่วนหนึ่งของแผน
อุ้ยชุดเหลืองนี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
โอ้
โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
อ้าว
ฝ้ายนิรบน
ฟ้อนเสิร์ฟไงหลังเวทีเยอะๆฟ้อนเสิร์ฟอ่ะ
วะ
ข้าวข้าวคือบอกมีธบาท
เอา
บ่ ไฟนิรบน
เดี๋ยว
อะไรพ่อ
หลังหลังมันเยอะ
บอกกับว่า
อะไร
สวัสดีค่ะพ่อเข็ม
อย่า อย่าที่ว่าฝ่ายนี้รูบน
เป็นยัง
ฝ่ายนี้รูบนเขาบ่ได้
สวัสดีค่ะน้องจีน
เขาบ่ได้คนผู้ดีปานนี้
เอา
เอ้า
ฝ่ายนี้รูบนนะผู้อ้วนได้ปีนี้
แม่ แปดสามเลย
ยายอยู่ใส่น้อยยายฝ่ายเนาะยายฝ่าย
สวัสดีครับไอ้
ดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอรุณสวัสดิ์
นี่นี่นี่ไม่มีแสงนี้
โอ้ยอยากมีแสงมาไหนวะ
เป็นยัง
ข้าเจ้าสิวา
มันจะเข้านาดิว่ามันแสงจังสันเฮ้ย
อ๋อเหรอ ไม่เยอะไม่ใช่หรอก
อากาศยามเช้าครับผม สวัสดีครับอ๋อ
พี่น้อง นั่งขึ้นไปขึ้นมาเมื่อคืนไหม
ทางไหน
ผาท่านอะไรใจดำไหม
เออ
เออ <laughs> เพลงที่สี่สิบหรอ
พี่
ว่าขึ้นว่าจะของขายเพลงฮอตเพลงที่สี่สิบเพราะอย่างนู้น
ปัดอ่ะสี่สิบแล้วนะ
ตกใจแม่นอะไรไปอะไรวะ
โอ้
โอ้ไปเบิ่งในทำเนียบเจ้าของบันทึกไว้โอ้เพลงที่สี่สิบตัวนี้หามึง
เห็นเห็นอันเห็นอายแล้วโพสอยู่พี่น้องในเฟซบุ๊กไปคอมเมนต์อยู่ต่อคารวะท่านจอมยุทธพุ่นเด้
เลื่อมใส
ยอดเลื่อมใสเด้อ ต้องต้องเต็มต้องมีจำนวนจักเพลงนี่นี่
เอ้ยต้องจัดแล้ว
ต้อง ต้องจัดแล้วจักเพลงเดี๋ยวเอาไปก่อน เดี๋ยวนี้วันวันทีนี่วันที่สิบเอ็ดนี่สิไปอัด cover เพลง
นี่เพลงไหนครับ
แม่นกับผมแจ้งข่าวพี่น้องนำสิอัด cover เพลงกัน
เพลงแจ้งข่าวพี่น้องนะครับแล้ว
บ่แม่น แต่ก็คือไปเนาะ
เอา
ไปไว้ครับ
เพลงผู้ใดล่ะ
อันไปอัดเพลงอันเพลงไอ้ไอออมสุรพลครับผมฮัก้ลาหน้าพระใส
โอ ฮักลาหน้าพระใสนะครับ
แม่นสิไปอัด cover เพลงเป็นอ่า
ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่จะพ้นผู้ใครผู้เปิ้ลเวิน
เอาสั้นเลยวะ
โอ
แจ้งข่าวดีพี่น้องพี่น้องพี่ฝากไปเปิดหน้า
้ นี่ครับมาอยู่กับ
มีหลายเพลงแล้วมาที่นี่พ่ออัด cover แล้วเดี๋ยวสิให้อันแต่งเพลงให้เป็น
เพลง
ฮะ
แนวไหนเดี๋ยวต้องถามติดตามชม
ฮะ เอาเพลงแนวไหนจะเอาเอาแนวฝรั่งไหม
โอ้ปักชีดานะบ่
แบบฝรั่งแบบ อ่าประมาณ เอาแบบ
อะไรกิมจูวะคีนก
เอาเออ โอ้ ถ้าขี้นกทั้งฝรั่ง เป็นแบบแนวแบบว่าแนวล็อกไหมล็อกล็อก อาร์ แอนด์บี
อ๋อล็อกโซโล่แล้วเขาแล้ว
เอาโซโล่แล้ว
โซโล่นะครับล็อกดีนะครับ โบเมียนอีกละอ๋อโอเค
แนวมาล่ำเข้านี่ละ จังว่ากันได้เข้า
กันไปนะครับ
ไปจวด
หาฟังครับแจ็คเมาแท้ยังบ่แท้ เสาร์นี้นะครับพี่น้อง อยู่ที่วัด ป่านาเยียครับเดี๋ยวพ่อกันมื้อแรงอยู่ที่ห้วยทับทันนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่น้องไปเก็บของกันเดี๋ยวพ่อกันไหมเก็บของกัน โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยเสร็จหน้าเสร็จตาเก็บของเหลือแต่สิไปอาบน้ำ โอ้ยาย นั่งเฮ็ดยังครับ ยาย เฮ็ดยัง เยี่ยเบอร์พี่น้อง นั่งรับแดด บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องที่ต้องย่างออกมาไกลไปอย่างนั้น ข้าเจ้าเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์มึงมันสิเขาหรือเปล่านี่ แรกนี้พอกันครับอยู่อำเภอห้วยทับทันครับ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เสร็จผมเมื่อคืนสเปรย์ ไม่ใช่ไปได้สระผมสระผมล้างหน้าล้างตาอาบนงอาบน้ำขึ้นพักผ่อนทันตัว <coughs> นี่บางเทื่อก็จะได้เขียนเพลงไปนำนะครับผลงานเพลง ก่อนเล่าอีกก่อนนึงเด้อ เขียนไว้นี่ครับ แล้วก็สิโพสต์สู่พี่น้องฟัง นะครับ โอ้แดดเช้านี้เนาะพี่น้องน่าจะสดไปไหนเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ทิพย์ขอบคุณกำลังใจขอบคุณแม่หนุ่ยนะครับทีมงานบ้านฮักแต่ละคนก็ยังอบอุ่นเช่นเดิมนะครับมีบ่หลาย แต่ว่าให้ความอบอุ่นกันตลอดคอย support กันตลอดมา นำให้กำลังใจกันแบบนี้แต่มือแรกขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับในบ้านฮัก นะครับที่คอย support แต่ละคนตลอดมาแล้วก็เป็นเกราะป้องกัน นะครับ ให้เฮาพอสิพอเรื่องอิหยังก็ซอยกันผ่านมาโอ้พี่น้อง <laughs> ผม ตอนนี้ว่ามันหมูหยอง แดดตอนนี้ก็ แดดเริ่มอันนี้แล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิเริ่มร้อนแล้ว <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าซะก่อนก็สิไปอาบน้ำคลิปว่าหันมันบ่แล้วนะครับ เก็บของ ทางชีวิตหมอลำนะครับปีแรกของตั๋นอรรถพลตอนนี้ก็ เริ่มอยู่โตแล้วก็เริ่มปรับตัวได้นะครับ จากที่บ่ฮู้อิหยังเลยซุมื้อนี้ก็เริ่มฮู้แล้ว ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใด นะครับตอนนี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับถึงว่าสิยังบ่เก่งก็ค่อยศึกษากันไปเพราะปีแรกพี่น้อง ไม่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิดเนาะ ค่อยศึกษากันไปครับขอบคุณรุ่นพี่นะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่อยู่มาก่อนนะครับที่ค่อยแนะนำแล้วค่อยเป็นให้ที่ปรึกษาที่ขาดบ่ได้คือพี่ฮอตดีนะครับพ่อเข็ม หลายๆท่านแม่โดมอย่างนี้ที่คอยดูแลเรานะครับและอีกหลายๆท่านนะครับขอบคุณพ่อโจแม่นุชด้วยนะครับที่คอยให้เฮาได้อยู่ในองค์กรนะครับมีงานทำมีเงินส่งบ้านนะครับมีอนาคต นะครับถึงแม้ว่า สิอาจ ยังบ่เก่งแต่ว่าสิพัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นไปในวันข้างหน้าครับขอบคุณทุกท่าน ที่คอยเป็นกำลังใจขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงครับยังอบอุ่นมอบความ เอ่ออบอุ่นให้กับศิลปินทุกท่านในสาวน้อยเพชรแพงครับ สัญญาว่าสิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเท่าที่แต่ละคน สิเฮ็ดได้และสิเฮ็ดสุดความสามารถนะครับเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้เต็มที่ครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับฝากติดตามนั้นด้วยครับ ก่อนล่ำนะครับที่ตั๋นอรรถพลประพันธ์นะครับผาชั้นใดใจดำไทยมีเสร็จไปแล้วเมื่อวานนะครับรอติดตามชมว่าจะปล่อยวันไหนเวลาใดนะครับรอติดตามชมด้วยครับทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ